รู้แต่ว่าเป็นสับปะรดแล้วก็ อร่อยค่ะ ใช้ได้ หรือยังเนาะถ้าใครยังไม่ทานก็มาทานพิซซ่ากับกัญญาได้นะคะ สิ่งที่กัญญาเห็นนะคือพิซซ่าอะไร ก็มีสับ เว้ย <laughs> พิซซ่าจ้า อร่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆ เบรกชั่วโมงหนึ่งค่ะ กว่าจะมาถึงบ้านตอนนี้ก็เหลือครึ่งชั่วโมงนะคะ ต่างไหมจ๊ะเด้อ ใครยังไม่ทานอาหาร ก็มาทานกับกัญญาได้เด้อจ้ะเด้อทานแล้วนะคะ เป็นจังไดนะคะ ขอบคุณมากๆ โชคดีมีชัยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ้ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เว้ย <laughs> พิซซ่าจ้า อร่อย ต่างไหมจ๊ะเด้อ ใครยังไม่ทานอาหาร ก็มาทานกับกัญญาได้เด้อจ้ะเด้อทานแล้วนะคะ เป็นจังได สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้กัญญาก็เบรกแล้วนะคะ ก็มารับประทานอาหารนะคะ ขอบคุณมากๆ โชคดีมีชัยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ้ะ ถ้าเป็นภาษาที่นี่กัญญารู้นะคะ แต่ว่าภาษาไทยกัญญา อร่อยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้กัญญาก็เบรกแล้วนะคะ ก็มารับประทานอาหาร แซ่บค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมคลิปของกัญญาวันนี้
เว้ย <laughs> พิซซ่าจ้า อร่อย
รู้แต่ว่าเป็นสับปะรดแล้วก็
อร่อยค่ะ ใช้ได้ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ทานด้วยกัน แซ่บ วันนี้ เบรกชั่วโมงหนึ่งค่ะ กว่าจะมาถึงบ้านตอนนี้ก็เหลือครึ่งชั่วโมงนะคะ
ก็ทำสลัดนะจ๊ะเด้อก็มีหัวหอมนะคะ แล้วก็ ผักต่าง
ๆนะคะ มาทานอาหารช่วงเบรกที่บ้านนะคะ เว้ย <laughs> พิซซ่าจ้า อร่อย
ต่างนะจ๊ะเด้อ ใครยังไม่ทานอาหาร ก็มาทานกับกัญญาได้นะจ๊ะเด้อทานแล้วนะคะ เป็นจังได
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมคลิปของกัญญาวันนี้นะคะ มาทานอาหารช่วงเบรกที่บ้านนะคะ
บ๊ายบายนะจ๊ะเด้อ
แซ่บค่ะ
หรือยังเนาะถ้าใครยังไม่ทานก็มาทานพิซซ่ากับกัญญาได้นะคะ สิ่งที่กัญญาเห็นนะคือพิซซ่าอะไร ก็มี
กัญญาจำชื่อไม่ได้นะคะ ว่าเขาใส่อะไรบ้าง ภาษาไทย กัญญาจำได้แต่ว่าสับปะรดนะจ๊ะเด้อ
แซ่บไหมกัญญาได้แบ่งชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้มือเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า จะแซ่บหรือไม่แซ่บเดี๋ยวก็รู้นะคะ หน้าพิซซ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
กัญญาจำชื่อไม่ได้นะคะ ว่าเขาใส่อะไรบ้าง ภาษาไทย กัญญาจำได้แต่ว่าสับปะรดนะจ๊ะเด้อ
แซ่บไหมกัญญาได้แบ่งชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้มือเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า จะแซ่บหรือไม่แซ่บเดี๋ยวก็รู้นะคะ หน้าพิซซ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ทำสลัดนะจ๊ะเด้อก็มีหัวหอมนะคะ แล้วก็ ผักต่าง
แซ่บค่ะ ถ้าเป็นภาษาที่นี่กัญญาอยู่รู้นะคะ แต่ว่าภาษาไทยกัญญา แต่ต้องออกก่อน อยู่แล้ว 15 นาทีนะคะ ก็เหมือนว่าประมาณอีก 15 นาทีต้องออกไปแล้วค่ะ
หรือยังเนาะถ้าใครยังไม่ทานก็มาทานพิซซ่ากับกัญญาได้นะคะ สิ่งที่กัญญาเห็นนะคือพิซซ่าอะไร ก็มี
ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆทานด้วยกัน แซ่บ วันนี้ แซ่บค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
นะคะ ขอบคุณมากๆ โชคดีมีชัยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายนะจ้าเด้อ
นะขอทานสลัด เว้ย <laughs> พิซซ่าจ้า อร่อย เบรกชั่วโมงหนึ่งค่ะ กว่าจะมาถึงบ้านตอนนี้ก็เหลือครึ่งชั่วโมงนะคะ
ก็ทำสลัดนะจ๊ะเด้อก็มีหัวหอมนะคะ แล้วก็ ผักต่าง
ถ้าเป็นภาษาที่นี่กัญญาอยู่รู้นะคะ แต่ว่าภาษาไทยกัญญา เว้ย <laughs> พิซซ่าจ้า อร่อย นะขอทานสลัด กัญญาจำชื่อไม่ได้นะคะ ว่าเขาใส่อะไรบ้าง ภาษาไทย กัญญาจำ ได้แต่ว่าสับปะรดนะจ๊ะเด้อนี่นะคะ มาทานอาหารช่วงเบรกที่บ้านนะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ แซ่บค่ะ ถ้าเป็นภาษาที่นี่กัญญาอยู่รู้นะคะ แต่ว่าภาษาไทยกัญญา
นะคะ ขอบคุณมากๆ โชคดีมีชัยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ้า
แซ่บค่ะ
ที่บ้านนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้กัญญามีอะไรเอ่ยคือพิซซ่าค่ะเพื่อนๆทานพิซซ่ากันนะคะเพื่อนๆทานข้าวกัน
อัญญาก็มาทำสลัดผักเองนะคะ อร่อยค่ะ นะคะขอบคุณมากๆโชคดีมีชัยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๊ะ เบรกชั่วโมงนึงค่ะ กว่าจะมาถึงบ้านตอนนี้ก็เหลือครึ่งชั่วโมงนะคะ แซ่บค่ะ เบรกชั่วโมงนึงค่ะ กว่าจะมาถึงบ้านตอนนี้ก็เหลือครึ่งชั่วโมง